ร่ำรวยร่ำรวยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยให้ตังกับหนู เจ็ดสี่ร้องดูให้คุณย่าคุณปู่ไปซื้อได้เลยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยให้ตังกับหนู
เออเต้นไปเลย
เจ็ดสี่ร้องดูให้คุณย่าคุณปู่ไปซื้อได้เลยเด้อดังเด้อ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 ป้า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 
อ่ะ เฮ้ย นี่ เห็นเขาป้าบไหมเนี่ยป้าบเป็นเปล่า ป้าป้าบดิ
เอออะไร อะไร
เออเอางั้นเขาร้องได้เอ็มร้องร้องเพลงได้ไหม ร้องเพลงได้ไหม ร้องเพลงโดนัทหน่อย อ่ะโดนัทอะไร
โดนัทมียังรู้
โดนัทมียังรู โดนัทมียังรูอ๋อโดนัทยังมีรู เออมันเป็น <laughs> โอเคโอเคเออ เอาเออมีเด็กๆอยู่ก็ดีเดี๋ยวต้องไปเรียนหนังสือกับพี่เล็กกับพี่ใหญ่เขานะลูกนะรู้ไหมครับ
รู้ครับ
เออต้องอย่างนั้นรู้ครับ เอ้าไอ้สั้นไอ้ยาว
พร้อมครับไอยาวครับแต่ไม่สั้นครับ
ยาวไม่สั้นไอ้นั่นล่ะคนหลังว่าไง
ผมสั้นครับไม่ยาว
สั้นไม่ยาว
พ่อครับ
ครับ
ผมใหญ่ครับไม่เล็ก
เอ๊
ป้าครับหนูเล็กแต่เร็ว
ครับ เฮ้ย เล็กแต่เร็วนี่แหม่เอาอะไรลูกเอาอะไรเอาไม้เอาไม้โอ อะไรอะ
แล้วไปเลย
อุ้ยปวดหัวกับตัวนี้จังเลย เอาเดือนหน้าเตรียมเนื้อเตรียมตัวต้องไปเรียนหนังสือกันแล้วนะ เต็มที่ไปสิวะไม่ต้องอยู่นี่เดี๋ยวไปด้วยกันแต่น้อยไปกับป้าเปล่า ไปครับ เดี๋ยวพาไปกินนมกินเป้านมอ่ะ เออกินครับ ตาเล็กครับ
ครับ
เดี๋ยวป้าจะพาเล็กและคุณน้อยและไอ้สองตัวเนี้ยไปกินนมเย
เย้
้
แต่เล็กไม่กินนมกล่องนะ
ได้กินนมอะไรลูก
กินนมมหาลัย
เฮ้ย
โอ้โห
มหาลัยก็ต้องเป็นราชภัฏสิวะ
เอ๊ะ แหม
เว้อ
แสดงว่าเคยกินละสิท่า
ไม่ทันได้กินคุณหญิงโทรมาก่อน
ช่วยไม่ได้